รอไอ้พี่น้อย ไปไป ให้ลูกชาย ครานี้ ตามคำบ่งชี้ ฟังให้ชัดนะ
ไปช่วยเหลือ
ฝีมือแน่อูแน่ คงถนัด รีบไปขัด แก้ไข
อย่างไรก็ต้อง ลองทำตาม
ขอติดตามลูก
โดยไม่มีคำคัดค้าน
ฉันจะคอยรอฟังข่าวดี
เห็นกันจะจะ หมายประจัน จะไม่คิดหวั่นใจไหว นึกถึงแม่นานอยากเชิญอำนวยอวยพรมาช่วย ลูกชาย
ไปลูกไปลูกไป
คอยรัก
ขอบใจมาก
จะคอยดูคอยรอทราบ